70 ปีของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวแห่งฟูเจียน ให้ทุนการศึกษาแก่ข้าราชการไทยมาถึง 19 รุ่นหลายร้อยคนแล้วนะครับ ถือเป็นโอกาสทองของผู้ได้ทุนที่จะได้ศึกษาวิทยาการและความก้าวหน้าของจีนในหลากหลายมิตินะครับ ที่สำคัญคือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนให้แน่นแฟ้น เป็นเสมือนทูตสันถวไมตรี ติดตามรายงานของคุณมณีนาถ อ่อนพนารายงานจากฝูเจี้ยนครับ
แต่ทางคนจีนนี่ก็ฉลาดก็มาทางแม่น้ำโขง มา ขึ้นบกแล้วก็ ลงแม่น้ำของไทยแม่น้ำน่านมาลงแม่น้ำเจ้าพระยาออกปากอ่าวแล้วข้ามไปเป็นทางโน้นก็หลีกเลี่ยงโจรสลัดคำพูดของผู้นำจีนก็ที่ไปพบทุกครั้งว่าถ้าเราทำงานด้วยกันเราก็ต้องรวยด้วยกันนะ ไม่ใช่รวยคนเดียวรวยคนเดียวไปไม่ได้
ในหลายหน่วยงานก็จะมีการใช้ภาษาจีนที่ พูดง่ายๆคือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ แล้วก็ ทำให้เขาได้ใจเราว่าเรารู้ภาษาเขาแค่พูดได้แค่นี้หาวหรืออะไรเงี้ยเขาก็ดีใจแล้วนะคนจีน
ในงานฉลองการสถาปนามหาวิทยาลัยหัวเฉียวที่เมืองเซี่ยเหมินมณฑลฝูเจี้ยนทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี โอกาสนี้ทางคณะผู้บริหารสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน ผู้แทนข้าราชการศิษย์เก่าที่ได้รับทุนการศึกษาภาษาจีนและข้าราชการรุ่นที่ 19 ที่ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวร่วมฉลองการสถาปนา
คุณผู้ชมคะที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวที่เมืองเซี่ยเหมินมณฑลฝูเจี้ยนแห่งนี้ค่ะก็ได้ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนข้าราชการทุนไทยมาแล้วหลายรุ่นนะคะเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นได้ศึกษาเรื่องของภาษาจีนรวมไปถึงวัฒนธรรมจีนอีกด้วยค่ะนี่เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะคะสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นได้พัฒนาศักยภาพแล้วก็นำความรู้เหล่านี้นะคะไปต่อยอดทักษะในสาขาวิชาชีพของตัวเองค่ะ
ขณะเดียวกันยังร่วมพิธีเปิดภาคการศึกษาของข้าราชการต่างชาติโดยไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับทุนมาแล้ว 19 รุ่น ที่ให้ข้าราชการไทยนำทักษะด้านภาษาจีนและความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงกลาโหมตรวจคนเข้าเมืองพาณิชย์การเกษตรเทคโนโลยี
สมัยก่อนเนี่ย ในหน่วยราชการเราจะมีคนที่ติดต่อไปมากับทางหน่วยราชการจีนบ่อยมาก
ค่ะ
และผู้นำจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับ ประธานสภารองประธานสภาของจีน แล้วก็ประธานสภาไทยหรือว่ารองประธานสภาไทยหรือว่า ผู้นำในระดับหน่วยงานทบวงกระทรวงต่างๆเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนการเยือนกันบ่อยครั้งทีนี้เนี่ยทางสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนเนี่ยเราก็เล็งเห็นถึงว่าสิ่งที่ขาดแคลนเนี่ยก็คือผู้ที่รู้ภาษาจีน
ค่ะ อืม
ดังนั้นก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้ข้าราชการเนี่ยได้มาฝึกฝนภาษาจีนเพราะว่าการที่เรารู้ภาษาเราจะรู้วัฒนธรรมพอถ้ารู้ทั้งภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยจะทำให้การเชื่อมความสัมพันธ์กันเนี่ยทำให้ มันยั่งยืนขึ้นแล้วก็ได้ใจกันมากขึ้นนะก็เลยเกิดโครงการนี้นะครับ
ค่ะบุคลากรจากหน่วยงานราชการไทยเองเนี่ยมาเข้ารับทุนแล้วก็มาศึกษาต่อที่เนี่ยกี่รุ่นกันแล้วคะ
อย่างพี่เนี่ยรุ่นที่2
ค่ะ
<laughs> ถ้านับจริงๆตามเมืองไทยเนี่ย รุ่นเนี้ยคือรุ่นที่19เราทำมา19ปีแล้วนะครับแล้วก็เราได้บุคลากรจากแต่ละหน่วยแต่ละกระทรวงทบวงกรมหรือว่าหน่วยงานที่เป็นหลักๆนะครับที่มีการเชื่อมติดต่อประสานงานความสัมพันธ์กันระหว่างรัฐบาลจีน
ค่ะ
แล้วเราก็มีสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนเนี่ยเป็นตัวคัดกรองอีกทีนะ
ค่ะ
ว่าคนนี้เนี่ยคุณมีคุณสมบัตินะสอบผ่านกระบวนการของเราและก่อนมาที่นี่เนี่ยพี่เองในฐานะรุ่นพี่แล้วก็เป็นคุณครูของน้องเขาด้วย
ค่ะ
พี่ก็จะต้องสอนภาษาจีนพื้นฐานให้น้องเขา แล้วก็ให้เขาได้มาต่อยอดที่นี่ได้ง่ายหน่อย
หลักในการคัดเลือกบุคลากรที่จะมาร่วมรับทุนในโครงการนี้เองเนี่ยมีการแบบดูคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการของข้าราชการไทยเนาะอันดับแรกก็คือต้องเป็นข้าราชการก่อน <laughs> แล้วก็แต่ละหน่วยแต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาจะส่งคนมาให้เรา
อืม
ซึ่งเราก็จะมาคัดเลือกว่ามีพื้นฐานภาษาจีนไหม เข้าร่วมกิจกรรมดีไหมมีพฤติกรรมที่ดีไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราเน้นเรื่องว่าเนื่องจากว่าข้าราชการเนี่ยมาเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติ
ค่ะ
เพราะหนึ่งคุณมาคุณเป็นมีหัวโขนหนึ่งที่เป็นข้าราชการไทย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกคนที่มีคุณลักษณะที่ดีหน่อยแล้วกลับไปเนี่ยได้ใช้งานและถึงข้อที่2ก็คือว่าในหน่วยงานนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
อย่างเช่นเราจะเห็นได้ว่ามีตำรวจมาเยอะเพราะสมัยก่อนเนี่ยตำรวจคือด่านแรกตม.ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เขาก็เลยคัดเลือกให้ข้าราชการที่เป็นตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ
อืม
แล้วก็มีแต่รุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็นทหารเยอะเพราะว่าทหารเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับทางกองทัพจีนเยอะก็เลยคัดเลือกทหารกับตำรวจก่อนแล้วค่อยไปที่กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะศิษย์เก่าแต่ละรุ่นเองเนี่ยเขาสามารถที่จะนำทักษะความรู้จากการเข้าโครงการนี้เนี่ยไปต่อยอดในสาขาอาชีพเขายังไงบ้างคะถ้าเป็นหน่วยงานความมั่นคงหรือว่าหน่วยงานตามกระทรวงอื่นๆด้วยอะค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นศิษย์เก่าที่เป็นหน่วยงานความมั่นคงใช่ไหมอย่างเช่นทหารเนี่ยเขากลับไปเขาก็จะมีการสื่อสารแล้วก็การไปมาหาสู่กันมากขึ้นก็ทำหน้าที่เป็นล่าม
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นล่ามในการเชื่อมความสัมพันธ์
ค่ะ
ต่อมาอย่างเช่นหน่วยงานที่เป็นกระทรวงเกษตร อย่างวันนี้ก็มากับเราด้วย
ค่ะ
ก็เป็นตัวหลักในการที่จะมาช่วยในการคัดกรองผลไม้ที่จะนำเข้าสู่จีน เขาก็จะเป็นตัวหลักในการดูเรื่อง ร่างสัญญาหรือว่าการเจรจาค้าขายกัน พาณิชย์ก็เหมือนกัน หลายคนที่เป็นศิษย์เก่าเราเนี่ยเคยมาเป็นทูตพาณิชย์ที่นี่
ค่ะ
ส่วนในระดับรัฐสภาเราก็จะมีการทำล่าม อย่างพี่ก็เป็นแต่ก่อนพี่ก็เป็นล่ามประจำรัฐสภา ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่าหลังๆก็ให้น้องๆได้ขึ้นมาฝึกเยอะขึ้น ในหลายหน่วยงานก็จะมีการใช้ภาษาจีนที่ พูดง่ายๆคือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ แล้วก็ ทำให้เขาได้ใจเราว่าเรารู้ภาษาเขา แค่พูดได้แค่นี้หาวหรืออะไรเงี้ยเขาก็ดีใจแล้วนะคนจีน
อ๋อค่ะ
องค์การการศึกษาของ ทุนข้าราชการ ที่มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากที่ ท่าน พลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายกรัฐมนตรีไทยกับท่านประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิน ได้พบกันที่จงนั้นไห่ เมื่อ 16 ปีที่ก่อนนู้นแล้ว
ค่ะ
ท่านได้คุยกันถึงเรื่อง การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมเนี่ยเป็นพลังอำนาจในการที่ทำให้ประเทศชาติได้อยู่ได้อย่างมั่นคงจะเป็นการทำให้เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยกัน ก็จะทำให้เกิดความร่วมมือในการทำสร้างสันติภาพสร้างการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
การที่ไปสู่วัฒนธรรมได้ก็ต้องมีภาษา เพราะภาษาเนี่ยเป็นประตูสู่วัฒนธรรม
ค่ะ
เพราะถ้าไม่รู้ภาษากันก็ศึกษาวัฒนธรรมกันไม่ลึกซึ้งไม่ละเอียด นักเรียนก็ประมาณตอนนี้ประมาณ700 คนแล้ว ซึ่งทางรัฐบาลไทยนี่ก็ได้ให้การสนับสนุนและก็ได้เห็นความสำคัญของโครงการนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าได้ช่วยเหลือ ส่วนราชการไทยในการที่จะดำเนินการทำงาน เช่นการดูแลคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยการตรวจคนเข้าเมืองก็เหมือนกันบางทีพูดภาษากันไม่รู้เรื่องบางทีก็ จะช่วยกันส่วนราชการขณะนี้ก็ทุกหน่วยราชการก็ เห็นความสำคัญแล้วก็เริ่มส่งคนมาเรียนได้ขณะนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าราชการตำรวจทางมหาวิทยาลัยก็ยัง ช่วยในการให้นักศึกษาเนี่ยที่จบศึกษาไปแล้วกลับมาก็มาไปศึกษาวัฒนธรรม
ค่ะ
นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นี่ก็พาไปศึกษาวัฒนธรรมจีนเพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเดียว ทางท่านคงรู้ว่าคงจื้อท่านบอกว่าวัฒนธรรมนี่เป็นอำนาจสะสม เพราะมันเพิ่มพลังขึ้นให้แก่ประเทศชาติเรื่อยๆเพราะเรายิ่งมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งยิ่งทำประเทศชาติเราเข้มแข็งยิ่งวัฒนธรรมเราได้แลกเปลี่ยนกันระหว่าง ประเทศด้วยกันเนี่ยก็ทำให้พื้นภูมิภาคเนี่ยมันเข้มแข็งจีนนี่ก็เป็นประเทศที่อยู่ในพื้นที่นี้มาก่อนไม่ได้ใหญ่แล้วก็เรามีความผูกพันกันมานานสมัยก่อนนี่ค้าขายก็ จะไปทาง ทางเรือนะครับก็มีโจรสลัดมาปล้น
ค่ะ
แต่ทางคนจีนนี่ก็ฉลาดก็มาทางแม่น้ำโขงมาขึ้นบกแล้วก็ลงแม่น้ำของไทยแม่น้ำน่านมาลงแม่น้ำเจ้าพระยาออกปากอ่าวแล้วข้ามไปเป็นทางโน้นก็หลีกเลี่ยงโจรสลัดได้ จนสมัยหลังเจิ้งเหอก็มาช่วยปราบโจรสลัด ซึ่งเจิ้งเหอนี่ก็มาทำให้คนไทยได้เข้าใจถึงเรื่องของคนจีนเยอะแยะ
ส่วนใหญ่เราจะมีความร่วมมือในด้านไหนหรือว่าในโครงการอะไรบ้างคะ
การศึกษาการลงทุนก็มีเพราะคนจีนก็ไปลงทุนในประเทศไทยเยอะในฐานะที่ไปอยู่ในสมาคมวัฒนธรรมก็
ค่ะ
เขาเข้ามาถามอะไรแล้วก็ช่วยวิธีการที่เขาจะไปดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนของเราเราก็ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเราก็บอกต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำพอตอนหลังมาเขาก็เก่งเขาก็ทำได้มีคนจีนหลายคนที่เข้าไปทำมาหากิน ส่วนใหญ่คนที่ทำความสำเร็จรุ่งเรืองนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำตามระเบียบของไทย
อืม
ซึ่งก็รับคำแนะนำจากพวก
ค่ะ
ข้าราชการที่เราจบไปเนี่ยการปฏิบัติราชการเช่นการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งว่าเราจะทำยังไงถึงจะทำให้การ ทำมาหากินหรือการทำธุรกิจเนี่ยมันโปร่งใสอะไรเงี้ย
ค่ะ
กระทรวง อุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรก็ได้ช่วยกัน
อืม
เราเห็นว่า ช่องเจ็ดของจีนเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเนี่ยทหารช่วยประชาชน ทำงานเกษตรเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
แสดงว่าในยุคปัจจุบันเองเนี่ยระบบหรือว่านวัตกรรมของจีนเองเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นที่น่าสนใจที่เราต้องแบบน่าจะศึกษาแล้วก็ไปประยุกต์ที่บ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ นวัตกรรมจีนนี่เป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ของเราทำให้ประเทศชาติเราไปคือหมายความว่าไปด้วยกัน
ค่ะ
คือ คำพูดของผู้นำจีนเขามาที่ไปพบทุกนั่นว่าถ้าเราทำงานด้วยกันเราก็ต้องรวยด้วยกันนะ
อืม
ไม่ใช่รวยคนเดียวรวยคนเดียวไปไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อบางที คนที่มาติดต่องานเราถ้าเผื่อเขาคิดว่าเขาจะรวยคนเดียวเราก็ไม่อยากไปทำกับเขา ถ้าเรารวยด้วยกันเราก็ไปด้วยกัน
อยากจะให้ทางท่านได้เล่าถึงความภูมิใจของลูกศิษย์หลายๆรุ่นที่เขาจบหลักสูตรนี้ไปเลยค่ะ
ครับ หลักสูตรที่ไปจบไปก็รุ่นแรกๆก็เป็นนายพลไปหลายคนนะ
อ๋อค่ะ
เป็นนายพลไปหลายคนแล้วก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ก็ ผู้ใหญ่ก็เยอะคือเขาเจริญก้าวหน้าเร็ว เพราะว่าเขาได้ มาศึกษาวิธีการของจีนแล้วเขาก็รู้ภาษาจีนแล้วก็ช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาในการที่จะติดต่อกับฝ่ายจีนแล้วก็ทำ อะไรต่างๆได้หลายอย่างเขาก็ ทำคือคนทำงานได้เปิดทำงานแล้ว ทำงานได้หลายอย่างมันก็ทำให้เจริญก้าวหน้านะ
后来在06年的时候呢，我们的这个培训，那它就扩展到了泰国的其他多个部门。在06年的时候呢，诗琳通公主还来到华侨大学华文学院来看望我们的泰国学员。那么有经过几期的发展之后呢，就逐渐拓展到了东南亚的很多的其他国家。那主要是说面向我们“一带一路”的各个国家来开展这个政府官员班的一个中文培训。
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับศิษย์รุ่นปัจจุบันนะคะที่เป็นข้าราชการแล้วก็ได้รับทุนมาที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวแห่งนี้เพื่อที่จะศึกษาต่ออีกหลักสูตรหนึ่งเป็นหลักสูตรพิเศษ
คือจริงๆแล้วหลินอยู่สำนักการเกษตรต่างประเทศนะคะมันมีโอกาสที่จะใช้ภาษาจีนมากอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
เรามีการลงนาม MOU ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีอะค่ะกับประเทศจีนอยู่แล้วซึ่งมันมีโอกาสที่ผู้บริหารของประเทศจีนหรือว่า หน่วยงานที่มีความร่วมมือต่างๆอะค่ะจะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็มาพบผู้บริหารของกระทรวงเกษตรอะค่ะเพื่อเจรจาในเรื่องของ
อืม
สินค้าเกษตรหรือว่าความร่วมมือต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
อีกทั้งกระทรวงเกษตรเนี่ยมีหน่วยงานในต่างประเทศที่เป็นอยู่ที่จีนเนี่ยค่ะ3แห่งก็คือมีที่ปักกิ่งกวางโจวเซี่ยงไฮ้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เรามีทูตเกษตรจีนในการช่วย เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาสินค้าต่างๆหรือว่าช่วยท่านผู้บริหารในการอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะใช่เห็นได้ชัดเจนว่าช่วงนี้เองผลไม้ไทยก็นำเข้าจีนเยอะมากโดยเฉพาะทุเรียนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต้องถามพี่หลินกับชีวิตความเป็นอยู่หน่อยนะคะหลังจากที่เริ่มศึกษาในโครงการนี้เนี่ยมีการเรียนแบบไหนบ้างคะ
จริงๆเมื่อปีที่แล้วหลินก็เรียนออนไลน์ผ่านมา1ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยปีนี้ก็ได้รับโอกาสให้มาต่อยอดทางด้านภาษาอีกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ในส่วนของหอพักก็จะนอนที่ข้างในนี้เลยแล้วก็อาคารเรียนก็จะอยู่ด้านหลังเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เรียนตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมง20โดยประมาณนะคะแต่ละวันก็จะมีคาบเรียนอาจจะ2วิชาหรือ3วิชาแล้วแต่ว่าที่ทางมหาลัยจัดให้อะค่ะ
อืม
ก็สำหรับหลินที่มาเรียนปีนี้เป็นปี2ก็จะเรียนทั้งหมด6วิชาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีวิชาอะไรบ้างคะ
ก็จะมีจงเหอก็คือเป็นวิชาที่สอนรวมๆอะค่ะ
ค่ะ
มีเสียจั่ว มีโขหยู่
อืม
แล้วก็ เฉิงหยู่ ก็ วางแนวทางไว้ว่าก็จะกลับไปช่วยหน่วยงานนะคะในการดูแลคณะเดินทางของผู้บริหารที่ประเทศจีนที่จะมา
ค่ะ
ประเทศไทยเพื่อคุยกับผู้บริหารของประเทศไทยอะค่ะเพื่อทำให้คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคนจีนถ้าสมมติว่าเราสามารถพูดภาษาจีนได้เขาก็เหมือนกับรู้สึก
ค่ะ
happy อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เวลาเจรจาในเรื่องต่างๆก็จะง่ายยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ทางคณะยังเดินทางไปเยือนพื้นที่ต่างๆ ทั้งในเมืองเซี่ยเหมินและเมืองจางโจวค่ะ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน เรียนรู้ภาษาจีน เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีของจีน ผ่านทางกิจกรรมที่หลากหลาย อย่างที่พิพิธภัณฑ์ที่เมืองจางโจว โดยมีผู้บริหารให้การต้อนรับนำเยี่ยมชมเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์เมืองจางโจว ประวัติศาสตร์หลายร้อยปีของมณฑลฝูเจี้ยน เครื่องสังคโลก ภูมิปัญญาโบราณ หลักฐานทางโบราณคดี เส้นทางสายไหมในอดีต กิจกรรมวาดพู่กันจีนบนแจกัน กิจกรรมร่วมทำเครื่องปั้นดินเผา และงานศิลปะทางฝีมืออื่นๆ และบ้านดินถู่โหล ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
เรื่องทุนการศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆของจีนนั้นมีอยู่มากมาย ส่วนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเมื่อใช้ชีวิตในจีนนั้น เรื่องราวเหล่านี้มีอยู่ในหนังสือรวมเล่มจับจ้องมองจีนทั้ง 3 เล่ม ซึ่งเราแจกฟรีนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ด้านล่างนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 14:45 น.ทางเนชั่นทีวี 22 สวัสดีครับ